นี้นะครับเรามาฟังการวิเคราะห์กัน เนื่องจากว่าคริสเตียโน โรนัลโดนะ เราได้บอกไปตั้งแต่หลายเดือนแล้วนะครับ มี choice ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ choice ที่สำคัญที่สุดคือ ทีมหรือสโมสรไมอามี่ที่อเมริกานะครับ และความสำคัญอันนี้นะครับ มันเกี่ยวดองกันนะครับ คือว่า ไอดอลหรือว่าการที่ โรนัลโดจะ ติดตามหรือจะประสบความสำเร็จ โดยังไม่เคยพูดอย่างเป็นเอกลักษณ์นะครับ ยังไม่เคยพูดที่ไหนนะครับ อาจจะพูดแต่ว่าไม่ใช่ข่าวดังที่ ที่เอามาทำข่าวเนาะ
ใช่ครับ
ครับ ว่าโด เจริญรอยตามใคร หรือว่าเห็นใครเป็นไอดอล และคลิปนี้นะครับ มาวิเคราะห์กันเป็นแค่ความคิดเห็นนะครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องของการฟันธง นะ ความคิดเห็นว่าทำไมโดเนี่ย ถึงเจริญรอยตาม Devid Beckham หรือ เอา Devid Beckham นะ เป็นไอดอลของเขานะครับ
ครับอ่าเราจะมาคุยประเด็นของอ่าสโมสรอินเตอร์ ไมอามีของ
อินเตอร์ไมอามี่
ของทีม Devid Beckham แล้วก็มันเกี่ยวข้องกับ เกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับคริสเตียโน โรนัลโดได้ยังไงครับ เราเอาง่ายคือ เบ็คแฮมอ่ะ Devid Beckham เขามีความใฝ่ฝันว่าเขาอยากจะเป็นเจ้าของทีมทีมหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ตอนเนี้ย Devid Beckham ก็มาจับพลัดจับฝูง
จับพลัดจับผลู
กับสม มามามาทำฟุตบอล
อืม
ตอนเนี้ยเขาเรียกว่าทีมอินเตอร์ ไมอามี่เนี่ยเมื่อก่อนเขาเรียกว่า เป็นแฟรนไชส์อันนี้เขาเรียกว่าเป็นแฟรนไชส์นะครับในการซื้อซื้อทีมซื้อเมื่อก่อนน่ะทีมเนี่ยเขาเรียกว่ายุบไปครั้งหนึ่งละ
อืม ครับ
ในชื่อเดิมของอ่าเขาเรียกว่าไมอามี่ฟิวชั่น
ฟิวชั่น
อ่าอันเนี้ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นการยุบ
<laughs> ฟิวชั่นในดราก้อนบอล
คือมีการยุบทีมตอนฤดูกาลปีสองพันหนึ่ง
<laughs> ครับ
แล้วตอนเนี้ย ชื่อจริงๆของอ่าอินเตอร์ไมอามี่คืออินเตอร์เน International Football ไมอามี่
ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นในสหรัฐอเมริกาเขาเรียกว่าฟุตบอลเขาเรียกว่าเป็น soccer
ครับ soccer soccer
soccer แล้วก็ตอนนี้การก่อตั้งของ อ่าสโมสรน่ะตั้งเพียงแค่ปีสองพันสิบแปดเมื่อสามสิบเมื่อสามปีที่ที่แล้ว
ครับ ที่เป็นลูกกระทำแน่นอน
ใช่ครับแล้วก็ สโมสรไมอามี่เนี่ย เป็นทีมที่ตอนนี้เขาเรียกว่ากำลังมีค่าการตลาดของแฟนบอลในสหรัฐอเมริกาของในรัฐฟลอริดาเป็นอย่างมาก
อืม ครับ
แล้วก็ทั่วโลกเนี่ยเริ่มหันมาสนใจของทีมไมอามี่
ครับ
แล้วก็ ตอนเนี้ยประธานสโมสรคือ Devid Beckham โค้ชปัจจุบันล่าสุดของทีมไออินเตอร์ไมอามี่คือฟิลเนวิล
ครับ
ก็คือเป็นรูปอ่า Class of รุ่นรุ่นเดียวกัน
ครับ
มามาทำทีม ก็ถือว่าเป็นการลงทุนลงแรงของ Devid Beckham คล้ายๆว่าเป็นความฝันของตัวเอง
ครับ
แล้วตอนนี้ทีมเนี่ยมีนักเตะซูเปอร์สตาร์หลายคนดังๆอย่างเช่นพวกอ่ากอนซาโล อิกัวอินจาก
โอ้นานแล้วนะเนี่ย
จากอาร์เจนตินา
ครับ
แบสมาตูดีอดีตกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสจากสโมสรยูเวนตุส
ครับ ครับ
แล้วก็หนึ่งคือลูวิสมอร์แกนนั่นคือกองกลางทีมชาติสหรัฐอเมริกา
ครับ
แล้วตอนนี้ มันอาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่คริสเตียโน โรนัลโดอาจจะย้ายมาอยู่กับไมอามี่เพราะว่าโรนัลโดตอนที่สมัยอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อืม
เขาได้สวมหมายเลขเจ็ด ซึ่งหมายเป็นหมายเลขตำนานของ Devid Beckham
ใช่
แล้วก็โรนัลโดถือว่าเป็นคนที่ให้ความยกย่องกับ Devid Beckham เป็นอย่างมาก
ครับ
ถามว่า เรื่องเงินมันไม่ใช่ปัจจัยสำคัญของโรนัลโดเพราะว่าเขาเคยพูดว่าเขาอยากจะไปอเมริกาเพื่อไปยกระดับทีมในสหรัฐอเมริกาแล้วก็แล้วก็เป็นการโปรโมททีมอินเตอร์ไมอามี่ของ
ครับ ครับ
Devid Beckham
ครับ
ผมมั่นใจเลยว่าถ้าโรนัลโดย้ายไปสโมสรอินเตอร์ไมอามี่ ของเบ็คแฮมค่าการตลาดอะไรเพราะว่าสปอนเซอร์อะไรจะไปลงที่นั่นมหาศาล
ครับ
เพราะมีทั้ง Devid Beckham อยู่ที่นั่นแล้ว
ครับ
เพราะเบ็คแฮมก็เป็นเจ้าพ่อที่สปอนเซอร์เข้าอยู่แล้ว
ครับ
การลงทุนนักธุรกิจอะไรจะไปลงทุนที่สโมสรอินเตอร์ไมอามี่เนี่ย ผมว่าเยอะ
ครับ
ค่าการตลาดเยอะมากพอสมควรแล้วก็การ
ครับ
follow การติดตามใน Facebook Instagram หรือ อ่า Twitter ของสโมสรเนี่ยจะเพิ่มขึ้น เขาเรียกว่าผมคิดว่าเป็นหลายหลายเท่าตัว
ครับ
ผมคิดว่าได้ ผมคิดว่าผมมั่นใจว่า และก็จะเป็นสิ่งนั้นด้วย
ครับ
ที่โรนัลโดอาจจะย้ายไปสโมสร
ครับ
อ่าอินเตอร์ไมอามี่เพราะตอนนี้โรนัลโดคว้าอะไรมาหมดละถือว่าอิ่มกับในยุโรปละ
ครับ แต่ว่าสิ่งที่ยังไม่คว้าคือ อะไรที่ไปต่อยอดเขาได้สำหรับวงการฟุตบอล
ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับในด้านของ ธุรกิจเนาะใช่ไหมฮะ
อืม
อาจจะต้องมองที่ว่าในการเกษียณอายุของ ของถ้าถ้าตัวเอง retire ไปแล้ว
ครับ คือโดไม่ได้มองผมว่าในระยะยาวนะ ไม่ได้มองแค่ว่าเป็นโค้ช
ครับ
แบบ แบบเอ่อ เป็นโค้ชแบบ เอ่อเจอราร์ด เออแลมพาร์ด
เจ๊ครับใช่
ค่ะไม่ได้มองแค่นั้น หรือเวนรูนี่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่า อนาคตอาจจะวางว่าอยากเป็นประธานสโมสรนะ
ก็เหมือนกับอย่างที่เดวิด เบ็คแฮมเนี่ยเขาเป็นเขาเป็นคนไม่ชอบไม่ชอบเป็นโค้ช
ครับใช่
เขาคือเขาทำหลายธุรกิจแล้ว
เขาเป็นนักธุรกิจมากกว่า
เขาเป็นนักธุรกิจแล้วก็ฟุตบอลเนี่ยคือเขาทำในสิ่งที่เขาชอบ
ครับ
เป็นเขาทำความฝันของเขาเขาก็เลยทำเป็นไปซื้อแฟรนไชส์มาทำอะไรคือเป็นสโมสรของตัวเองเลย
ครับ ครับ
ผมคิดว่าโรนัลโดน่าจะเป็นในสไตล์นั้น
ครับ เมื่อยามเกษียณเขาน่าจะ
retire ตัวเอง
retire ตัวเองไปที่นู่น
ในการหรือว่าอาจจะหาสโมสรเล็กๆในโปรตุเกสแล้วก็ทำทีมตัวนั้นขึ้นมาเหมือนกับ Devid Beckham
ครับ
คืออันนี้อาจจะเป็นบั้นปลายอาชีพแต่คิดว่าถ้าไปย้ายไปอยู่ในอินเตอร์ไมอามี่ของเบ็คแฮมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นสโมสรหนึ่งที่จะมีรายได้มหาศาลพอสมควร
ครับ ครับ แล้วผมคิดว่าน่าจะย้ายไปพอสมควรเหมือนกัน
น่าจะ
น่าน่าจะไปฟูมฟักสักปีสองปี
สักปีสองปีคืออาจจะไปช่วย
อืม
Devid Beckham เพราะว่า ก่อนที่ Devid Beckham จะเกษียณอายุคือตอนที่ตอนนั้นที่เบ็คแฮมไปเล่นให้ปารีสใช่ไหมฮะ
อืม
คือไม่เอาเงินเดือนเลย
อืม
คือเงินค่าเหนื่อยน่ะต่อสัปดาห์จะมอบให้กับมูลนิธิที่ช่วยเด็กเลยของทาง
อืม
ยู โอ ยู เอ็น ไปเลย
อืม
ผมคิดว่านี่เป็นส่วนหนึ่งที่ โรนัลโดอาจจะทำ
เพื่อให้เครือข่ายตัวเองใหญ่ขึ้น
ตาม ใช่ครับ
อืม
คือคล้ายๆว่าสร้างบารมีให้แก่ตัวเองครับ
อืม ก็เป็นข่าวที่เราวิเคราะห์เองนะครับ ไม่ได้ <laughs> อย่าจับเป็นประเด็นนะครับ
ประเด็นครับ
เป็นข่าววิเคราะห์กันเองย้ำนะ ว่าเป็นข่าววิเคราะห์กันเอง แล้วก็เป็นไปได้ค่อนข้างสูงเลย
ครับ
นะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรต้านทานโดได้อยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ก็สำหรับวันนี้ มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ผมคิดอ่ะ
มีคำถามไหม
อ่าคำถามครับ ศูนย์หน้าทีมชาติอาร์เจนตินา อดีตศูนย์หน้าทีมชาติอาร์เจนตินาที่อยู่สโมสรอินเตอร์ไมอามี่คือใคร
ครับสำหรับวันนี้นะครับ
ครับผม
ขอบคุณสำหรับข้อมูลจากโคเตียนะครับ สปอนเซอร์ของเราคือบริษัท The Seed Toy นะครับ หรือร้านของเล่น The Seed Toy สำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ อย่าลืมตอบคำถามนะครับ เพราะว่าเราจะมีเสื้อให้นะครับ จะจับฉลากทุกปลายเดือน สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวที่จะจากกันไปโดยการกด Subscribe นะครับ เพื่อจะติดตามกันนะครับ เพื่อจะ follow กัน เพราะว่าคลิปจะมีการแจ้งเตือนนะครับ เราจะอัปเดตทุกวันเลย อย่างน้อยวันละสาม มากที่สุดก็หกคลิป ที่เราเคยทำมา สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ